ถึงเรื่องของการสร้างความ ในส่วนของการพัฒนาโลจิสติก
ค่ะ
การคมนาคมขนส่งต่างๆนะคะตอนนี้มีความคืบหน้ามีการเดินหน้าไปอย่างมากแต่ว่าเราก็ยังทิ้งเรื่องของการขนส่งและการเดินทางทางบกไม่ได้ก็ต้องมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องกรมทางหลวงค่ะได้มีการเชิญผู้ที่มีส่วนได้เสียนะคะเข้าร่วมประชุมสัมมนาเพื่อนำเสนอแบบการคัดเลือกรูปแบบปรับปรุงและขยายเส้นทางหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วช่วงอำเภอสอยดาว บ้านเขาแหลมนะคะหวังที่จะสร้างความปลอดภัยบนเส้นทางของการจราจร ที่ห้องประชุมสหกรณ์โคนมอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีผู้นำท้องถิ่นประชาชนผู้มีส่วนได้เสียกว่า แปดสิบ คนในโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วตอนสอยดาวเขาบ้านแหลมนะคะเข้าร่วมประชุมสัมมนาคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันครั้งที่สองแล้วนะคะเพื่อที่จะมาแสดงความคิดเห็นในการคัดเลือกรูปแบบของการปรับปรุงและขยายแนวเส้นทางทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วอำเภอสอยดาวบ้านเขาแหลมระยะทางที่จะทำการปรับปรุงเนี่ยเก้ากิโลเมตรเริ่มตั้งแต่บ้านเขาแดงที่ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรียาวไปถึงบ้านทับภูตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วก็จะครอบคลุมสองจังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดสระแก้วสามตำบลนะคะโดยมีนางสาวปานีนาคนาถค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายสวัสดิ์เทียมมีเชารองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจันทบุรีและบริษัทที่ปรึกษาโครงการเข้าร่วมประชุมและให้ข้อมูลว่าทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วตอนอำเภอสอยดาวบ้านเขาแหลมนั้นนะคะเป็นทางหลวงแผ่นดินขนาดสองช่องทางจราจรเดิมเนี่ยเป็นแบบนี้เชื่อมต่อนะคะเดินทางระหว่างจันทบุรีและสระแก้วซึ่งก็เป็นเส้นทางที่มีความสำคัญต่อการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกระหว่างภาคตะวันออกไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นถ้าคุณผู้ชมดูในช่วงของเทศกาลต่างๆนะคะรวมไปถึงเส้นทางในการขนส่งสินค้าแล้วก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งด้วยกรมทางหลวงค่ะเลยได้มีแผนพัฒนาเส้นทางให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจากสองช่องทางจราจรให้เป็นสี่ช่องทางจราจรเพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยและหากประชาชนผู้ใช้เส้นทางต้องการที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลของโครงการนะคะสามารถที่จะโทรไปได้ที่สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงหมายเลข ศูนย์ สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากได้รับเนี่ย สิ่งแรกเลยที่อยากแจ้งก็คือเรื่องความปลอดภัย อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่เชื่อมต่อชายแดนมีรถบรรทุกขนส่งสินค้าการเกษตรจำนวนมากนะครับผมสิ่งที่ปลอดภัยก็คือเมื่อมีรถบรรทุกเนี่ยรถชาวบ้านเล็กๆมอเตอร์ไซค์คนเดินเนี่ย มันมีความอันตรายอยู่แล้วแหละเนื่องจากเราผสมกับอยู่กับรถใหญ่เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดการขยายช่องแล้วเนี่ยมันจะเป็นการแยกรถ แยกรถออกจากช่องจราจรชาวบ้านก็จะมีช่องจราจรของรถเล็ก ช่องจราจรรถเร็วมีเกาะกลางกั้นไม่ให้รถข้ามกันเนี่ยสิ่งแรกเลยคือความปลอดภัยสิ่งที่สองก็การขยายถนนเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน การเข้าถึงเมื่อครบโครงการเนี่ยจะประมาณต้น ต้นปีหกห้านะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณางบประมาณซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติและก่อสร้างเลยเนื่องจากว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับทางกรมก็อยากให้ มีความต่อเนื่องเส้นทางนี้มีความต่อเนื่องด้วยความรวดเร็วนะครับคาดว่าก็จะเอาแบบเสร็จก็จะได้งบเลยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นในช่วงของการออกแบบทีนี้เราไปฟังดูทางด้านประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โครงการกันบ้างนะคะว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงไปสอบถามนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นด้วยนะคะกับการก่อสร้างโครงการและลงความเห็นเรื่องของการคัดเลือกรูปแบบทางหลวงรูปแบบที่หนึ่งสร้างทางหลวงสี่ช่องทางจราจรแบบเกาะกลางคอนกรีต barrier พร้อมทั้งขอให้ทำจุดกลับรถนะคะแบบต่างระดับกันด้วยอันนี้คือความคิดเห็นนะคะที่เขาบอกว่าเขาจะเลือกในรูปแบบที่หนึ่งซึ่งก็เป็นการคำนึงถึงความเหมาะสมต่อการระบายน้ำส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดและก็หวังว่าเมื่อมีการก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จก็จะทำให้ประชาชนนั้นเดินทางได้สะดวกปลอดภัยที่สำคัญถือว่าเป็นการเชื่อมโยงระบบการขนส่งสินค้าและโลจิสติกจากภาคตะวันออกไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้โดยเร็วและยังสร้างมูลค่าทางธุรกิจให้เพิ่มมากขึ้น โดยทางด้านบริษัทที่ปรึกษาโครงการนะคะต่อไปนี้เขาก็จะมีการสรุปถึงผลการสำรวจและการออกแบบโครงการเพื่อที่จะของงบประมาณในปีหกหกและวางแผนก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะคะที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็คือในปีหกเก้าค่ะ
ชาวบ้านยังคอยอยากให้มาสี่เลนมาหลายปีแล้วนะคอยมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีแล้วมาชุดนี้ก็ ทำมาถึงเลยนะบ้านผมกิโลเมตรที่แปดสิบสองชาวบ้านยังว่ากลัวจะไม่ต่อให้ถึงจังหวัดสระแก้วเขตรอยต่อเลยตอนนี้ว่าพอมาทำประชาคมชุดนี้ว่าชาวบ้านก็เห็นดีด้วยทุกครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ในตำบลทับช้าง ระหว่างหมู่เก้าหมู่สิบเจ็ดหมู่หก หมู่สิบสองหมู่สิบสาม ครับทั้งห้าหกหมู่นี่ก็โอเคตกลงครับตอนนี้ว่ากำลังกำลังดูกันว่าจะทำสถานที่กลับรถยังไงนั่นเนี่ย ไม่มีปัญหาแล้วมากลัวเรื่องที่กลับรถกับสถานที่สัญจรไปมาก